แสดงความยินดีกับคุณเจฟค่ะกับซาเตอร์
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เย้
เพลงแห่งปีเป็นไงบ้างคะ
ครับ เรารู้สึกขอบคุณที่มีเพลงเพลงนี้อยู่อะไรเงี้ยเพราะว่าเพลงเพลงนี้มันก็ทำให้เราได้ แบบเดินทางไปไกลมาก แล้วก็แบบทำให้หลาย ๆ คนได้รู้จักเราอะไรเงี้ยแล้วก็ขอบคุณคุณวันเสาร์ที่แบบว่าช่วยแบบสนับสนุนมาตั้งแต่ ตลอดเวลาอะไรเงี้ยแล้วก็มีหน้าที่ก็คือการสแปมคนอื่นด้วยเพลงนี้นะครับผมตั้งแต่มันปล่อยมาใหม่ๆก็คือขอบคุณทุกคนที่ช่วยเชียร์แล้วก็ช่วยแบบว่าแชร์เพลงนี้กัน แล้วก็ขอบคุณทีมงานทุกคนครับผม
อืมถือเป็นรางวัลที่สองบนเวทีไนน์เอ็นเทน
ขอบคุณ ครับผมใช่เพราะปีที่แล้วก็คือ Best Male Best Artist of the Year
เป็น artist เป็นไงบ้าง2
อ่า ครับ
ปีติดคุณคว้ารางวัลเวทีนี้
เป็นเกียรติมากแล้วก็คือจริงๆรางวัลเนี้ยเราเคยเห็นมาตั้งแต่เด็กๆแล้วแหละว่าแบบเหมือนแบบศิลปินแบบเจ๋งๆเขาได้กันอะไรเงี้ยไม่คิดว่าวันหนึ่งเราจะได้เนี้ยมาแบบไว้ที่บ้าน แล้วก็ปีที่แล้วด้วยแล้วก็ปีนี้ด้วยอะไรเงี้ยครับ
มันเรียกว่าเป็นการการันตีเลยไหมคะว่าถ้าเป็นศิลปินที่มีเพลงดังอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
มันความสำเร็จได้ไหมคะ
ผมว่านะความสำเร็จของการเป็นศิลปินก็คือนั่นแหละคือการที่ปล่อยเพลงไปแล้วเพลงเนี้ยมันไปทำงานหรือว่าเพลงมันไปทำงานบนความรู้สึกของคนน่ะมันทำให้คนรู้สึกอะไรบางอย่างเป็นเพื่อนเขาเป็นคนที่แบบเวลาเขาฟังแล้วรู้สึกว่าเออดีขึ้นว่ะจากเศร้าๆก็เศร้ากว่าเดิมอะไรเงี้ย
<laughs>
ก็รู้สึกว่านั่นก็เป็นหน้าที่เราแล้วนั่นคือความ success ของมันแล้วรางวัลคือผลกำไรผลโบนัสที่มันเกิดขึ้นจากการที่เราทำงานที่เรารู้สึกว่ามันอยากให้มันเป็นแบบนั้นแล้ว success ในตรงนั้นแล้วนี่คือโบนัสของมัน
อืม
มันมีผลหรือว่า มีผลต่อการใช้ชีวิตการเป็นศิลปินต่อไป
เป็นกำลังใจให้เราอะไรอย่างเงี้ย
หมอมีผลต่อการใช้ชีวิตเลยทีเดียว <laughs>
เป็นกำลังใจไง
ใช่
อ๋อ ก็
เออ
เติมน้ำเติมอะไร
คือแบบที่มีผลนะครับ เพราะว่าเวลาที่เราใช้ชีวิตเนี่ย เราก็จะไม่มีมือขวาเพราะเราต้องถือไว้ตลอดเวลา
เออ
เราก็จะใช้มือซ้ายกิน
<laughs> เอาไม่ใช่
เออมันหนัก
ข้าว
คนแบบ
เนาะ
อันนี้
นั้น
เออมันหนัก
จะมีผลต่อการใช้ชีวิตนิดนึง ใช่ใช่ใช่
อ่าอ่าอ่า
หมายถึงคุณค่าของมันนะคะ
อ๋อคุณค่าของมัน จริงๆผมพยายามไม่ให้มันมาแบบกวนในเรื่องของ หัวใจมาก เราดีใจในตอนที่เราได้เรารู้สึกขอบคุณมากๆ
อืม
แต่ว่าอย่าให้มันมากวนเรื่องว่าเราจะทำยังไงดีให้ปีหน้าเราได้รางวัลอีกเงี้ยนึกออกไหมเพราะว่าจริงๆสิ่งนั้นสำคัญที่สุดคือ
อืม
mindset ของการได้รับรางวัลมากกว่าว่าเราได้รับมันเราดีใจกับมันขอบคุณมันขอบคุณแฟนคลับขอบคุณที่ทำให้เรารางวัลแต่ว่าสุดท้ายแล้วเราต้องมาโฟกัสแค่เรื่องผลงานของเรามากกว่าจะได้รางวัลหรือไม่ได้รางวัลเนี่ยมันเป็นหน้าที่ของคนอื่นในการตัดสินว่าเราควรจะได้รับรางวัลหรือเปล่า แต่สำหรับตัวเราแล้วเราได้รับรางวัลหรือไม่ได้รับรางวัลอ่ะเราไม่โอเคไม่เป็นไรแต่ว่าได้รับก็ขอบคุณมากแล้วก็ขอบคุณแล้วก็ดีใจแทนคุณวันเสาร์ทุกคนด้วยอะไรเงี้ยผมก็เพราะฉะนั้นผมก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งกับรางวัลนี้ไม่มี
อืม
แต่มันก็คือแรงผลักดันเนาะในการทำเพลงของเราอะไรอย่างเงี้ย
ผลมาก
กับรางวัลที่เราได้รับ
ๆคือผมว่ามันไม่เชิงเป็นแรงผลักดันมันคือผลตอบแทนมากกว่ามันคือสิ่งที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราได้มาแล้วเราเหมือนเรามาเป็นตัวแทนหมู่บ้านของคุณวันเสาร์มารับอันนี้แทนแล้วแบบ
อืม
คุณวันเสาร์ทุกคนแบบภูมิใจกับมันอะไรเงี้ยจากการที่เราทำงานหนักมาตลอดอะไรเงี้ย
แปลว่ารางวัลนี้ไม่ใช่ของเฟซคนเดียว
นี่คือโบนัสของมัน ไม่ใช่เราแชร์มันกับอ๋อเราแชร์มันกับผู้ฟังเนาะที่บังเอิญผ่านก็มาฟังแล้วแชร์ให้เพื่อนเราแชร์มันกับทีมงานเนาะที่เขียนทุกคนแล้วก็ เราแชร์มันกับ พี่ๆทุกคนที่ ชอบถ่ายคลิปไปลงใช่แล้วก็ใส่เพลงนี้ลงไปแล้วแชร์มันกับทุกคนแหละ
อ่า
ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเพลงนี้เพราะฉะนั้นเราแชร์มันกับคุณวันเสาร์เราแชร์มันกับตัวเอง แต่ว่ามันไม่ใช่ของวันของเราคนเดียวแน่นอน
จริงๆปีนี้ตัวเจฟเองก็ไม่ใช่แค่นักร้องที่ได้รับรางวัลการันตีมีผลงานการแสดง
ครับ ครับ
หลายอย่างเลย
ครับ
เราคิดว่าเราแบบ ถึงจุดนี้ได้ไงเรามีเคยคิดแอบคิดไหมว่าเราจะแบบเอ้ยดังปึ้ง
ผมเคยพูดไว้ประมาณ3 ปีที่แล้วว่าคือตอนนั้นที่เหมือนแบบว่าเราทำงานซีรีส์แล้วเหมือนงานซีรีส์มันทำให้เรารู้สึกว่าเปลี่ยนไปในช่วงข้ามคืนอ่ะผมเคยพูดกับตัวเองว่า ผมตามความรู้สึกไม่ทันกับเหตุการณ์เพราะว่าเหตุการณ์มันไปเร็วอันนี้มันไปเร็วขึ้นเรื่อยๆมันไม่มี non stop เลยมันก็เลยต้องค่อยๆ เหมือนแบบว่า ตระหนักกับมันในแต่ละ moment ว่าเราผ่านในแต่ละจุดมาได้ไงในชีวิตอะไรเงี้ยผมก็ค่อยๆ ค่อยๆใช้ชีวิตมาโดยที่แบบว่าอยากให้ทุกๆมันสำคัญกับเราจริงๆไม่ใช่ว่าเราเดินเบลอๆออกมารับรางวัลแล้วเราก็งงๆว่ามันมีความหมายกับเรายังไงอะไรเงี้ย
เออเออ เออ
เพราะฉะนั้นทุก moment ที่มันเกิดขึ้นอ่ะถ้าสมมติว่าเราตายพรุ่งนี้เราโอเคแล้วเพราะว่าเราคุ้มค่ากับมันแล้วเราได้ทำทุกสิ่งที่เราอยากทำตามถึงแม้ว่าวันนี้มันจะทำตามเหตุการณ์ไม่ทันมั่งความรู้สึกอะไรเงี้ย
อ่า เออเออเออ
แต่เรารู้อยู่เสมอว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญที่สุด
อ๋อปีหน้าก็จะแมสกว่านี้เนาะ
ไม่รู้ครับ <laughs> mass ไม่ mass ไม่ใช่เรื่องที่ผมแบบว่าต้องไปใส่ใจ
อืม
ใส่สิ่งที่ควรใส่ใจคือผลงานอย่างเดียว
อ่าโอเคจ้าขอบคุณจ้า insert จ้าพี่เจฟ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
แล้วสีชุดเข้ากับดาวมาก น่าจะเป็นพี่สองคนไง
แต่ถ้าถือคู่กันอย่างนี้ได้เลยนะคะเฟรมภาพมันใช่
<laughs>
ไม่เลย
เลยเฟรมภาพมันใช่เลยอะ
ทั้งชงทั้งเสิร์ฟ
เออ
แล้วถ้านนเจฟติดไหมคะ
นนเจฟนนเจฟติดไหมฮะ
นนเจฟหรือเจฟนนดีคะ
หน้าที่จินเป็นหน้าที่คนอื่น
ไม่ถามว่า
เราก็ใช้ชีวิตของเรา
ไม่ใช่ถามว่าถ้าเป็นนนเจฟติดไหมคะคุณเจฟติดไหมคะ
ติดเรื่องอะไรครับ
ว่าเป็นนนเจฟเวลาคนเรียกนนเจฟอย่างเงี้ย ติดไหมติดไหม
เขาไม่พร้อมรับผิดชอบคำถามเขาหรอก ดูจากทรงอ่ะเพราะนั้นเราไม่จำเป็นต้องตอบ
อ๋อโอเค
ใช่
เอาสำนวนเลยครับผมขอบคุณครับ
โอเคจ้
ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับเจอกัน
เจอกัน
า
เจอกัน
ขอบคุณเจฟค่ะ